สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายาของเจ้าพ่อขาโหด Snowfall ความเดิมตอนที่แล้วคือการกลับมาของเท็ดดี้ หลังจากที่เขายิงอัลตันทิ้งในคิวบา เท็ดดี้ก็ได้หายไปจากโลก ซึ่งในช่วงเวลานั้นเอง แฟรงคินก็ได้ติดต่อซื้อขายกับเกรดดี้ ซี ไอ เอ ที่เห็นกระเป๋าเงินมากกว่าประเทศชาติ แฟรงคินเข้าไปตีสนิท ยัดใต้โต๊ะเพื่อให้ได้สินค้าในราคาที่ถูกลง แต่อยู่มาวันหนึ่ง เท็ดดี้ก็เกิดคิดถึงลอสแองเจลิส แถมเขายังได้ข่าวเรื่องผลงานที่ห่วยแตกของเกรดดี้ก็เลยต้องกลับมาทวงตำแหน่ง และการกลับมาครั้งนี้จะทำให้ทุกฝ่ายเข้าสู่โหมดตึงเครียด เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย เอ็น เอฟ Theater เปิดเรื่องด้วยการเรียกประชุมด่วน แฟรงคินเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟัง สายส่งคนเก่าของเราเข้ามาบอกว่าเกรดี้มันสะเพร่าเป็นตัวบ่อนทำลายและจะทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตราย จริงอยู่ที่เกรดี้ไม่ได้เข้มงวดอะไร แต่สักวันเขาจะเป็นปัญหา ข่าวดีคือมีคนจัดการให้แล้ว เดาว่าเป็นเท็ดดี้ เพราะบางทีสิงโตก็กินลูกตัวเอง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนรู้หมดแล้วว่าอัลตันหายตัวไป และเหตุผลที่แฟรงคินไม่คิดจะตามสืบค้น เพราะเขาพอจะเดาออกว่าเป็นฝีมือใคร ย้ำนะครับว่าแค่เดาคำถามก็คือ นายจะทำธุรกิจกับคนที่ทำให้พ่อนายหายไปได้เหรอ จุดนี้แฟรงคินตอบไว้แบบกว้างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอัลตัน เขาทำตัวเอง ไม่ว่า ซี ไอ เอ จะส่งใครมา เราต้องทำธุรกิจกับพวกเขา step ต่อไปเป็นปัญหาเรื่องราคา ผมขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ทุกคนแยกกันทำงาน นาลูอี้กับลุงไม้ ส่วนแฟรงคินและลีออนฉายเดี่ยว เมื่อไม่นานมานี้ ลูกค้าของนาลูอี้ขอลดราคาเหลือกิโลละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ การที่แฟรงคินกดราคาเท็ดดี้ไม่ได้ มันจะทำให้เธอเป็นคนไม่รักษาคำพูดเรื่องนี้แฟรงคินแนะนำให้น้าไปบอกกับลูกค้าเอง ไม่ต้องไปต่อรองกับเท็ดดี้ มันเสียเวลาฟรี ในเมื่อต่อราคาเหลือ เก้าพัน ไม่ได้ นาลูอี้จึงต้องเอาข่าวมาบอกกับลูกค้าโดยตรง เขาคือเมโล ผู้ที่รับหน้าที่ดูแลแองเกิลวูด ข่าวร้ายคือจะไม่มีการลดราคา แน่นอนว่ามันอาจทำให้เมโลตกที่นั่งลำบาก หากเขาเอาเรื่องนี้ไปบอก ลูกพี่เขาต้องไม่พอใจแน่ ช่วงนี้ยิ่งอาการหนัก บางวันก็ดี บางวันก็โคตรแย่ เมโลไม่อยากรับจบเพียงคนเดียว เพราะงั้นเขาจะให้พี่เบิ้มกับแฟนสาวไปบอกเอง อีกคนที่ต้องได้รู้ว่าเท็ดดี้กลับมาคือเวโรนิก้า เธอรู้จักเขาผ่านคำบอกเล่าของแฟรงคิน แถมยังรู้อีกว่าเท็ดดี้อาจจะมีส่วนทำให้อัลตันหายไป แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การกลับมาของเท็ดดี้ในสายตาเวโรนิก้ามันไม่ใช่เรื่องดี ผมว่าคุณคงอยากรู้กันแล้วว่าลูกพี่ของเมโลคือใคร ก็สกักลี่นี่แหละครับ และใช่เขายังไม่ตาย ตอนที่สกักลี่บุกไปยิงนาลูอี้ เขาล้มหมดสติในโรงพยาบาล โชคดีที่ทีมแพทย์ช่วยเหลือไว้ได้ทัน ปัญหาคือการคืนชีพครั้งนี้สกักลี่มันบ้ายิ่งกว่าเดิม ไม่มีเมียคอยห้าม ไม่มีลูกต้องเป็นห่วง วันๆเอาแต่พร่ำคำสอนของพระคริสต์ก่อนจะใช้ดาบคาตานะฟันหมอนี่ทิ้งเหมือนกับฟันต้นกล้วย แล้วพ่อหนุ่มผู้โชคร้ายจะไม่ใช่รายสุดท้ายแน่ เพราะที่เหลือยังต่อคิวรออยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ เข้าประเด็นของเราดีกว่าครับนาลูอี้บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจโกหกเรื่องราคา มีคนบอกเราแล้วหมอนั่นก็เปลี่ยนคำพูด แน่นอนว่าคนสติไม่ดีไม่สน ในเมื่อน้าลูอี้พูดแล้ว เธอต้องทำให้ได้ ไม่งั้นเธอจะได้รับสิทธิ์ลัดคิวเป็นรายต่อไป จุดนี้ขออธิบายไว้คร่าวๆ แฟรงคินรับสินค้าจากเท็ดดี้กิโลละหมื่นนาลูอี้รับจากหลานกิโลละหมื่นเช่นกัน หากเธอขายให้สกักลี่กิโลละหนึ่งหมื่นตามข้อตกลงใหม่ เธอก็ไม่ได้อะไรเลย บวกกับความบ้าหลุดโลกของสกักลี่ มันจึงทำให้สองผัวเมียเริ่มหมดความอดทน พวกเขาหาเรื่องเขี่ยสกักลี่ทิ้ง แล้วดันคนที่มีเหตุผลขึ้นมาแทน เห็นเมโลไหม หมอนั่นมันอยากเป็นใหญ่จนตัวสั่นเลยล่ะ พวกเขามาดักรอแบล็กไดมอนด์กับดาลัสอยู่หน้าโรงเรียน ไม่ได้มาหาเรื่องแค่มีงานเสริมรายได้ดีให้ทำ รู้จักเมโลไหม ได้ข่าวว่ามันชอบไปเที่ยวผับลู่เสา ส่งคนไปเสี้ยมมันหน่อย เร่งให้เมโลอยากให้เป็นหัวหน้าเร็วขึ้น เพื่อใครลืมนะครับ แบล็กไดมอนด์กับดาลัสเคยร่วมมือกันบุกยิงนาลูอี แต่เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้แล้วไป ต่างคนต่างขอโทษ ถือว่าไม่ได้มีอะไรมาก ตัดภาพมาที่แฟรงคิน เขาเรียกเท็ดดี้ออกมานั่งคุยที่คาเฟ่ รายละเอียดเล็กน้อย เท็ดดี้เลิกโค้กแล้วเลิกบุหรี่ด้วย เขาเปลี่ยนมาพกหมากฝรั่งติดตัวเอาไว้เคี้ยวเวลาแก้เซียน ส่วนที่เรียกมานี่เพราะเมื่อวานแฟรงคินไม่ทันตั้งตัว วันนี้เขาจะถามให้ชัดว่าทำไมถึงไม่ยอมลดราคา แต่ก็ถูกเท็ดดี้ตั้งข้อสงสัยกลับมาว่าทำไมราคามันถึงสำคัญ หากให้เขาลองเดาเล่นๆ ตอนที่เขาไม่อยู่แฟรงคินตัดสินใจเป็นพ่อค้าคนกลาง ราคาสินค้าของเขาคือราคาตลาดถือว่าถูกมาก และคนที่มันมีปัญหาจริงๆ คงเป็นลุงไม้กับน้าลูอี้ จะบอกว่าเท็ดดี้คืออัจฉริยะก็คงไม่เกินจริง เขาเดาถูกหมด เพราะงั้นเขาจะพูดให้ชัดแค่รอบเดียว ราคาเดิมไม่มีการต่อรอง นายเอาเวลาไปจัดการปัญหาในองค์กรนายให้ดีก่อน แถมเท็ดดี้ยังรู้อีกว่าเรื่องราคาไม่ใช่เหตุผลหลักของการนัดเจอวันนี้ ใช่ เหตุผลหลักคือการหายตัวไปของอัลตัน เท็ดดี้ตอบความกังวลใจนี้ไว้ว่า ฉันไม่รู้จะบอกอะไร ความจริงก็คือความจริง ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัลตัน เขาหมายหัว ซี ไอ เอ เขายั่วโมโหหลายคน คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเท็ดดี้ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่ ซี ไอ เอ อัลตันเคยเป็นถึงผู้นำกลุ่มต่อต้าน มีอีกหลายหน่วยงานที่อยากได้ตัวเขา แฟรงคิน ฉันสาบานได้เลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพ่อนาย ฉันไม่เกี่ยวข้อง เป็นคนที่โกหกได้น่าหลงใหลจริงๆ และก่อนจากเท็ดดี้ก็ไม่ลืมนัดส่งสินค้าล็อตต่อไป คืนนี้เขามีธุระด่วน ดังนั้นกุสตาโวจะไปส่งของให้แฟรงคิน ตัดภาพมาที่ผับลู่เสา มันเป็นอีกหนึ่งสถานที่กบดานที่เมโลชอบมาซุ่มอยู่เงียบๆ เขามีแม่สาวคนโปรดมาทีไรก็มักจะเรียกใช้บริการเธอเสมอ แต่วันนี้ท่าทีของเธอดูจะแปลกไปหน่อย ถามเรื่องแก๊ง ชวนคุยเกี่ยวกับตำแหน่ง อวยว่าเมโลเก่งเกินกว่าจะเป็นแค่มือขวา ใช่ครับ งานของเธอคือทำให้เมโลอยากเป็นหัวหน้าเร็วขึ้น และคนที่อยู่เบื้องหลังคำถามเหล่านั้นก็คือแบล็กไดมอนด์กับดาลัส หลังได้เจอกับแฟรงคิน ทั้งสองก็ใช้น้ำพักน้ำแรงจากการทำงานเลื่อนตัวเองขึ้นไปเป็นเจ้าของผับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเธอถึงสั่งให้สาวคนนี้ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงได้ และในกลางดึกก็ตามที่ตกลงกันไว้ คนที่รับหน้าที่เอาของมาส่งจะเป็นกุสตาโว ในส่วนของขั้นตอนทั้งสองผ่านจุดนี้มาเป็นร้อยๆรอบ เพราะงั้นไม่มีอะไรต้องกังวล ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันเรื่อยเปื่อย เช่นเรื่องหลานๆของกุสตาโว แต่ประเด็นอยู่หลังจากนี้ แฟรงคินถามตรงๆว่าใครเลือกที่นี่ เท็ดดี้หรือนาย แน่นอนว่าต้องไม่ใช่กุสตาโว คำถามต่อไปแล้วเกรดดี้ล่ะ เขาผูกพันกับที่นี่ทั้งธุรกิจและเรื่องส่วนตัว มันแปลกมากที่อยู่ๆเขาก็หายไป มันไม่มีเหตุผลเลย แฟรงคินกำลังเหลาเท็ดดี้ต่อหน้ากุสตาโวเลยครับ แต่เสี้ยววิที่แฟรงคินหันไปเห็นอาคารร้าง เขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ยิ้มและบอกว่าช่างหัวเกรดดี้ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ตัวตลก ให้ตายสิ ส่วนตัวฉันดีใจมากที่เท็ดดี้กลับมา เราจะได้กลับมาทำธุรกิจกันอย่างถูกต้อง และไว้เจอกันสัปดาห์หน้า แฟรงคินเริ่มทันเหลี่ยมเท็ดดี้มากขึ้น เขาสังเกตได้ถึงจุดส่งของที่เหมาะแก่การซุ่มเก็บข้อมูล ก็เลยบอกกับกุสตาโวไปอีกแบบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อซื้อใจทำให้เท็ดดี้ระวังตัวน้อยลง หลังจากส่งสาวไปเสี่ยมเมโลได้สำเร็จ นาลูอี้ก็ได้รับการติดต่อโดยตรง พวกเขานัดเจอกันแถบชานเมือง เพื่อที่จะบอกเรื่องด่วน ในการซื้อขายครั้งต่อไป สกักลีวางแผนจะกำจัดกลุ่มของนาลูอี้ ที่เมโลเอาเรื่องนี้มาบอก นั่นเพราะเขามองเห็นหนทางสำหรับอนาคต พรุ่งนี้สกักลี่จะไปหาคนส่ง เพื่อเชื่อมจิตคุยกับลูกสาว ไปแค่คนเดียว หรือเอาแบบเข้าใจง่าย เมโลกำลังวางแผนชิงบัลลังก์จากสกักลี่ แต่เขาไม่มีทางสืบทอดตำแหน่งได้ หากมีเอี่ยวกับการตายของราชา แผนเป็นของเมโล กลุ่มของนาลูอี้เป็นคนลงมือ มันเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายต่างได้ผลประโยชน์ นาลูอี้ได้ขายสินค้าในราคาเดิม เมโลได้ตำแหน่ง แถมเงินให้อีกหนึ่งแสนถือว่าเป็นค่าเหนื่อย เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงไม้กับนาลูอี้ก็บุกมาที่บ้านคนส่ง นาลูอี้เคาะประตูและบอกว่าเธอกำลังมีปัญหากับคนบางคน อยากจะทำของใส่มันหน่อย ว่ากันตามนัดแม่หมอไม่ว่างครับ พูดภาษาอะไรไม่รู้ แต่พยายามบอกให้นาลูอี้กลับมาวันหลัง แต่พอเจอเงินเป็นฟ่อนเข้าไปว่างก็ได้ รอบที่แล้วแฟรงกินแค่สงสัย แต่เพื่อความแน่ใจเขาต้องกลับมาเช็คที่จุดส่งของ จอดรถไว้ที่เดิมแล้วก็เดินเข้าไปในอาคาร ไม่ได้มาล่าผี แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ด้วยตา พอขึ้นมาชั้นสามแฟรงกินก็หายข้องใจ เห็นรอยเท้าที่ยังสดใหม่ เห็นเก้าอี้ที่หันหน้าออกไปนอกตัวอาคาร เห็นฟอยล์หมากฝรั่ง และทำเลตรงนี้เหมาะแก่การซุ่มเก็บข้อมูลเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลานัด สกักลีก็เดินทางมาหาคนส่งจริงๆ แต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละครับ โดนปืนจ่อหน้า ลุงไหมสั่งเสียกับชายผู้นี้ไว้ว่าเมโลมาหาเรา เล่าให้เราฟังว่านายจะเก็บเราที่จุดส่งของครั้งต่อไป นั่นคงไม่เหมาะเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่ช่วงกลางดึก หลังเสร็จธุระกับสกักลี่ พวกเขาก็เรียกเมโลมารายงานความคืบหน้า เราจัดการสกักลี่แล้ว แต่เมโลยังไม่ได้วางใจซะทีเดียว ท้องถนนวิทยุตำรวจไม่เห็นมีข่าวการตายของหมอนั่น ซึ่งของแบบนั้นมันเป็นผลงานของพวกมือสมัครเล่น ของจริงเน้นเงียบกริบ และหากถามถึงหลักฐานที่มากกว่าคำพูดน้าลูอี้มีอยู่แล้ว เธอโยนสร้อยคอเส้นโปรดของสกักลี่ให้ เส้นที่มีรูปของลูกสาวเขาอยู่ในนั้น ในเมื่อมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมโลก็ไม่ลืมจ่ายเงินค่าจ้าง แต่ขอเวลาสักสองสัปดาห์สำหรับการยึดตำแหน่งราชา แบบว่าต้องเล่นตามบทให้เกียรติคนตายกันหน่อย แน่นอนว่าน้าลูอี้ไม่มีปัญหา มีก็แต่สกักลี่ ใช่ครับเขายังไม่ตาย น้าลูอี้วางแผนตลบหลังเมโล พอเจ้าตัวได้ยินกับหูก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว หัวหน้าไปทีจับหักคอด้วยมือเปล่า ทำไมสองผัวเมียถึงเลือกสกักลี่มากกว่าเมโลใช่ไหมครับ หมอนั่นมันทะเยอทะยานเกินตัว สักวันจะต้องเป็นปัญหาแน่ส่วนสกักลี่ถึงหมอนี่มันจะบ้า แต่ถ้าลองให้ใจคนไปแล้วรับรองไม่ทำให้ผิดหวัง เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไป สกักลี่เชื่อใจผัวเมีย ส่วนลุงไม้ตอบแทนด้วยความเคารพ ทั้งในตัวสกักลี่และครอบครัวของเขาที่จากไป ผลดีอีกอย่างของการซื้อใจ คือสกักลี่จะกลับมาซื้อสินค้าราคาเดิม ถือเป็นการตอบแทนเล็กน้อย ทิ้งท้ายซีนนี้กันที่ท่าทีของน้าลูอี้ เธอก้มลงไปเช็ดพื้น เก็บเก้าอี้ขึ้นมาตั้งอย่างใจเย็น และฉลองชัยชนะด้วยรอยยิ้มสุดสะใจและจากชัยชนะครั้งนี้มันทำให้น้าลูอี้คิดว่าตัวเองเก่งเจ๋ง จะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องสนหัวใคร ตัดภาพมาที่บริษัทของแฟรงคิน ระหว่างที่เขากำลังหวานแหววอยู่กับว่าที่ภรรยา วันด้าขาโหดก็ขอเข้ามาคุยด้วย เธอไล่ยาวเหตุผลมากมาย แต่ไม่ต้องพูดให้เหนื่อยหรอกครับ วันด้าแค่มาของานทำ จริงๆเธอเคยทำแฟรงคินงานเข้าหลายเรื่องมาก ทั้งขโมยของไปขายเอง เอาสูตรไปขายให้คู่แข่งอย่างแมนบอย ไหนจะเรื่องกับเมโลดี้ แต่ในเมื่อวันด้ากลับตัวได้ เธอคงไม่มีปัญหาอะไร ปิดท้ายตอนนี้กันที่การเจรจาระหว่างพันธมิตร ต่างคนต่างจัดการปัญหาฝั่งตัวเองเรียบร้อย กลับมาซื้อสินค้าราคาเดิมได้เหมือนแต่ก่อน งานนี้ประเด็นอยู่ที่น้าลูอี้ล้วนๆ เธอไม่พอใจที่แฟรงคินไม่ให้เธอไปเจรจากับเท็ดดี้ด้วยตัวเอง ซึ่งแฟรงคินมีเหตุผลอยู่แล้ว เท็ดดี้ไม่เคยเห็นหัวน้าลูอี้ ยังไงหมอนั่นก็ไม่ยอมลดราคา ไม่ใช่ว่าแฟรงคินกลัวเท็ดดี้ แต่ครั้งนี้เขามีเหตุผล เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากน้าลูอี้แยกตัวไปทำธุรกิจของตัวเอง และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตอันไกล แฟรงคินเสนอส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจขายยา ไม่มีหักค่านายหน้า ขอแค่กลับมาอยู่ด้วยกัน อย่างที่บอกไปครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสกักลี่ มันทำให้น้าลูอี้เชื่อว่าตัวเองเก่งเจ๋ง คิดว่าตัวเองจัดการปัญหาได้โดยไม่ต้องเหนี่ยวไก และเธอไม่อยากให้ชีวิตต้องมาเสี่ยง เพราะการตัดสินใจระยำของแฟรงคิน แทนที่จะกลับมาเป็นครอบครัว พวกเขากลับทะเลาะหนักกันยิ่งกว่าเดิม น้าลูอี้ไม่อยากอยู่ใต้อำนาจของหลานชายส่วนแฟรงคินเขาพยายามทำให้ทุกคนพอใจ ทำให้พวกที่เหลือได้เสพสุขกับผลประโยชน์ แม้ว่าต้องทำงานให้กับคนที่ฆ่าเอาตันเขาก็ยอม แฟรงคินเชื่อว่าตัวเองเป็นพ่อพระผู้เสียสละ แต่จริงๆ เขาก็แค่ยึดติดกับความคิดของตัวเอง เรื่องนี้คุณไม่ต้องสนถูกผิด คุณสนแค่มันจะจบลงยังไง ต่อเนื่องกันในตอนที่ สี่ เปิดเรื่องที่การกลับมาของซิสซี่ เธอบินตรงจากคิวบา มุ่งตรงกลับบ้านหลังเก่า ระหว่างที่ใช้เวลาอยู่ที่นี่ มันยากมากที่จะไม่หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ในตอนที่ครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุข ตอนที่อัลตันชวนเธอหนีไปเริ่มใหม่ที่คิวบา ตอนที่เขาขอให้ซิสซี่ช่วยโน้มน้าวแฟรงคิน หากเธอเชื่ออัลตันตั้งแต่ตอนนั้นก็คงไม่จบที่การนองเลือด ตัดภาพมาที่โกดังสินค้าของลุงไม้ ในเมื่อกลับมาซื้อสินค้าราคาเดิมได้ เขาก็จัดล็อตต่อไปแบบไม่ลังเล จะเรียกว่าพ่อค้าขายส่งก็คงน้อยเกินไป เพราะนี่มาระดับโกดังส่งออกแล้ว ไอน์สไตน์กับเหล่าวัยรุ่นก็อยู่ด้วยนะครับ หน้าที่ของพวกเขาคือช่วยงานและคอยดูแลรักษาความปลอดภัย แต่อยู่ๆก็มีพี่คนหนึ่งขับรถเข้ามาเปิดเพลง คนดำกับฮิปฮอปมันของคู่กันอยู่แล้วครับ แต่ประเด็นมันอยู่ในเนื้อเพลง ออกแนวเสียดสี ด่าเรื่องที่ลีออนยิงลูกสาวของสกักลี เรื่องที่แฟรงคินฆ่าเพื่อนตัวเอง และที่แสบสุดคือคนดำตายเป็นเบื่อ แต่ลุงไม้เอาแต่หาเงินเข้าตู้เซฟตัวเอง ด่ากราดเหมารวมแบบนี้ ลุงไม้ก็ชักเริ่มอยากเจอคนที่แต่งเพลง เขาเป็นวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ในถิ่นของลีออน ก็แค่วัยรุ่นที่แต่งเพลงสนุกสนุกนั่นแหละครับ แต่ความจริงเหล่านี้มันไปกระแทกใจลุงไม้ก็ให้เต็มๆ เขาฉุนจัด แต่เพื่อเห็นแก่ลีออน รอบนี้เขาจะปล่อยไปก่อน แต่เทปบันทึกเสียงเรื่องนี้ปล่อยไปไม่ได้ หลังสั่งสอนวัยรุ่นเสร็จก็เป็นเรื่อง อยู่ๆก็มีรถตำรวจกับเฮลิคอปเตอร์มาปิดล้อมเคหะชุมชน ตำรวจพวกนี้ไม่คิดจะแจ้งข้อหาหรือพยายามเจรจาด้วยซ้ำ พกอาวุธมาไล่ทุบหน้าทุกคนที่คิดจะหลบหนี ทำลายประตูบ้านทุกหลัง หรือข้าวของจนพังเสียหาย และที่ดูไร้จริยธรรมสุดๆ คือการปล่อยหมามาไล่กัด ไอน์สไตน์โดนฟัดไปเต็มๆ ส่วนเหตุผลที่ทำให้ตำรวจโหดถึงใจ นั่นเพราะพี่ๆเขาอยู่ภายใต้คำสั่งของบัคลีย์ เขาไม่สนวิธีการหรอกครับ จับพวกขายามันต้องเอาให้สุด ไม่นานเรื่องนี้ก็ถูกส่งมาถึงแฟรงคิน ลีออนโวยับ พวกมันมีหมาดมกลิ่น ทุกอย่างโดนลูดหมด อย่างเดียวที่ไม่หายคือสายดับเพลิง บัคลีเล่นคนของเขาหนักจัด ทั้งต่อยตีจับเด็กตามมุมตึกบ้าบอไปหมด คุณอาจจะกำลังสงสัยว่าทำไมบัคลีถึงบุกมาเล่นลีออนถึงถิ่น เรื่องมันก็ง่ายๆ มันเป็นข้อตกลงระหว่างลูอี้กับบัคลี แต่นะลูอี้ไม่ได้บอกเรื่องนี้นะครับ บอกแค่จะไปตามสืบดูว่าเกิดอะไรขึ้น แถมยังปลอบใจลีออนด้วยเหตุผลที่สุดจัด เราเป็นพวกขายา ตำรวจจะมาหาเรื่องเป็นครั้งคราวมันปกติ มันคือเกม สุดท้ายต่างคนก็ต่างเอาตัวรอด ในระหว่างที่ทุกฝ่ายกำลังชุลมุน ซิสซี่ก็โผล่เข้ามาในคลับ นั่นช่วยให้พวกเขาสงบสติ ยิ่งมีเรื่องที่แฟรงคินกำลังเป็นพ่อคน ทุกคนก็เริ่มเย็นลง เว้นลีออนไว้คนหนึ่ง และถือว่าเป็นครั้งแรกที่ซิสซี่ได้เจอแฟนสาวของลูกชายตัวเอง แน่นอนว่าทางน้าลูอี้ต้องหาโอกาสออกมาเคลียร์ใจกับบัคลี เธอไม่พอใจมากที่บัคลีเล่นเกินความจำเป็น ปัญหาคือพวกนั้นมันไม่ใช่คนของบัคลี เขาไม่จำเป็นต้องสน แถมบัคลียังเป็นฝ่ายเหนือกว่า หากครั้งหน้าลูอี้ไม่สร้างผลงานระดับที่ผู้กำกับพึงพอใจ รับรองได้เลยมันจะไม่จบที่หมาตำรวจ แฟรงคินที่เห็นเพื่อนกำลังซวยหนักเขาก็เริ่มหาทางช่วยเหลือในแบบของตัวเอง เรียกเท็ดดี้ออกมาคุย บอกเรื่องที่คนของเขาโดนซ้อมอย่างดิบเถื่อน และอยากให้เท็ดดี้ลองใช้เส้นสายในกรมตำรวจที่เคยมี เรื่องนี้เท็ดดี้ถึงกับถอนหายใจ กลุ่มของแฟรงคินปล่อยยาเป็นตันๆ จะไม่ให้โดนเพ่งเล็งก็คงยาก แล้วฟังนะ เส้นสายในกรมตำรวจมันปลิวหายไปตอนที่พ่อเฮงซวยของนายคาบเรื่องไปบอกนักข่าว คนของเท็ดดี้กลัวจะถูกเปิดโปงก็เลยไม่อยากมีเอี่ยว เรื่องนี้เท็ดดี้ช่วยอะไรไม่ได้ มากสุดก็แค่ให้คำแนะนำ ตำรวจพวกนี้ไม่มีพิษภัยกับนายหรอก รู้ไหมทำไม เพราะในภาพรวมแล้วไม่มีใครสนหรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเซาเซนทรัล หากเป็นย่านคนขาวเชิญกังวลได้เลย พวกมันส่งกองกำลังรักษาดินแดนมาแน่ นายแค่แยกตัวออกมา ทำข้อตกลงแค่กับครอบครัวนาย ตำรวจจะไม่มีทางแตะต้องนายได้ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าแฟรงคินจะหาทางช่วยเพื่อนรักด้วยวิธีไหน แต่ที่แน่ๆ คนที่เป็นเจ้าของถิ่นต้องออกตัวปกป้องดินแดนของตัวเอง ลีออนเข้ามาหาอาวี สองคนนี้รักกันดีครับไม่ได้มีปัญหาอะไร และส่วนสำคัญคืออาวุธ ลีออนต้องการของหนักอย่างพวกเครื่องยิงจรวด กระสุนชนิดเจาะเกราะ อะไรก็ได้ที่จะถล่มพวกแม่งให้ยับ อาวีคงสงสัยใช่เล่นว่าขอเยอะขนาดนี้จะเอาไปยิงอะไร พอได้คำตอบว่าเอาไปยิงตำรวจ อาวีก็เลยให้คำแนะนำไว้ด้วยความหวังดี ตลอดช่วงชีวิตเขาเห็นคนที่พยายามปฏิวัติมาหลายครั้ง แต่นายเคยคิดบ้างไหมว่าคนของนายจะเป็นยังไง หากได้เปิดสงครามกับตำรวจ ยิ่งนายฆ่าพวกนั้นก็จะยิ่งส่งมาเพิ่มไม่มีวันจบสิ้น แต่ลีออนหลันเกินจะฟังคำสอนของคนแก่ เขามีเงินอาวีมีปืน หรือต่อให้ไม่ขายเขาก็ไปหาซื้อที่อื่นอยู่ดี ว่ามาแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถึงสงครามจะไม่เคยเป็นผลดีกับใคร แต่มันดีกับพ่อค้าอาวุธ เมื่อต้องอยู่ต่อหน้าครอบครัวซิซี่อารมณ์ดีได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ก็ต้องเก็บความเศร้าไว้ใต้รอยยิ้มที่แสนเปราะบาง เหตุผลที่เธอยังทำแบบนี้ได้ นั่นเพราะเธอยังไม่รู้ว่าเท็ดดี้กลับมาแล้ว ที่คุณเห็นอยู่นี้คือบรรยากาศการต้อนรับซิซี่กลับบ้าน ทุกคนมาหมดยกเว้นลีออน หลายนั้นต้องเข้าใจหน่อย เขามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าการต้อนรับเพื่อนแม่ เขาไปนั่งฉลองขณะที่พรรคพวกกำลังเดือดร้อนไม่ได้จริงๆ จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก ญาติพี่น้องได้กลับมารวมตัวกัน พูดคุยถึงเรื่องเก่าๆ แสดงความยินดีกับลูกของแฟรงคินที่กำลังจะเกิดมาบนโลก รวมทานมื้อเย็นสุดหรูกันอย่างมีความสุข แต่ไฮไลท์ในตอนนี้คือน้าหลูอี้ อยู่ๆ เธอก็เปิดประเด็นของอัลตันขึ้นมากลางโต๊ะ อัลตันคงดีใจมาก หากรู้ว่าเขากำลังจะมีหลาน และรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แฟรงคินพยายามหาเรื่องเปลี่ยนประเด็นแล้วครับ แต่ซิซี่ไม่อาจฝืนยิ้มอีกต่อไปได้ เท็ดดี้แมคโดนัลล์หมอนั่นฆ่าอัลตัน คงมีแค่คนเดียวบนโลกที่อยากจะฆ่าเขา แถมยังไม่หมดเพียงแค่นั้น นาลูอี้ส่งสายตาหาแฟรงคินแบบไม่หยุดพัก กดดันให้ซิซี่ถามคำถาม กดดันจนเธออยากรู้ความจริงจากปากลูกชาย ในเมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้ ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้ แฟรงคินบอกแม่ไปตรงๆ ว่าเท็ดดี้กลับมาแล้ว จริงๆ เธอก็แค่อยากมาเจอแฟรงคิน แต่ระหว่างทางกลับแฟรงคินก็สัมผัสได้ถึงเป้าหมายที่เปลี่ยนไป อย่างแรกเธอจะกลับมาช่วยเหลือด้านธุรกิจ ไม่อยากเป็นภาระ แต่ก็ไม่อยากถูกปิดบังด้วยเหมือนกัน และส่วนที่ซิซี่ยังไม่ได้บอกคือการตามหาเท็ดดี้ ซิซี่จริงจังกับเรื่องนี้มาก เธอรู้ว่าลีออนโดนถล่มยับ รู้ว่าเขาโกรธแค้นมากแค่ไหน แถมยังรู้วิธีรับมือกับชายหนุ่มที่กำลังอารมณ์ขึ้น ซิซี่เข้ามาหาลีออนพร้อมกับเรื่องเล่า สิ่งหนึ่งที่เธอได้เรียนรู้จากคิวบาคือทุกคนที่นั่น ไม่ว่าจะสีผิวหรือชนชั้นไหนต่างก็อ่านออกเขียนได้ ได้เข้าโรงเรียนดีๆ ได้รับการรักษาที่ดี พวกเขาสนใจประชาชนจริงๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คิวบายังเหมือนกับอเมริกา มีเรื่องกับตำรวจยังไงก็จบไม่สวย สุดท้ายนายจะตายหรือโชคดีก็แค่ติดคุก ไม่ใช่แค่นายแพ้ แต่พวกเขาจะชนะ ทำไมนายไม่ลองใจเย็น ยังมีวิธีอื่นที่จะสู้ วิธีที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง จากเรื่องราวมากมายที่เพิ่งเกิดขึ้น มันทำให้เวโรนิก้าอยากคุยกับสามีตรงๆ เธอบอกว่าแฟรงคินประมาทเท็ดดี้เกินไป เขาเป็นคนฆ่าพ่อนาย แล้วจู่ๆก็โผล่มาเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ก็นั่นแหละครับ อีกฝ่ายเป็นเท็ดดี้ สำหรับหมอนั่นทุกอย่างคือภารกิจ เอาตันแพ้ตั้งแต่ที่เขาไปหมายหัว ซี ไอ เอ แฟรงคินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ แต่ตราบใดที่แฟรงคินยังหมุนเงินได้เรื่อยๆ เขาเชื่อว่าตัวเองจะปลอดภัย ลำพังเพียงคำพูดกับปืนที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้าน มันไม่อาจทำให้เวโรนิก้ารู้สึกหายห่วงได้ บ้านหลังนี้อาจจะปลอดภัยแต่ที่อื่นไม่ เธอก็แค่เป็นห่วงสามีนั่นแหละครับ อยากให้แฟรงคินยกระดับการรักษาความปลอดภัย ปิดท้ายตอนนี้กันที่เป้าหมายของซิซี่ เธอมานั่งชิลอยู่ในร้านอาหาร แต่อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก แบบว่าผมเคยเจอคุณที่ไหนหรือเปล่า ช่วงแรกออกแนวเข้ามาจีบครับ เขาชื่อลูเบน ส่วนบทสนทนาสุดโรแมนติกช่วงต้นเป็นเพียงแค่โค้ดลับ เมื่อซิซี่ตอบโค้ดเหล่านั้นได้ถูกหมดก็จะเข้าสู่เนื้อหาที่แท้จริง ลูเบนชื่นชมความกล้าของซิซี่ และเสียใจด้วยกับสิ่งที่เธอกำลังเผชิญ มันคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญ ซิซี่บอกว่าเธอไปเจอกับครอบครัวมาแล้ว แฟรงคินเป็นคนยืนยันว่าเท็ดดี้กลับมา เธอยินดีไปกับลูเบนแบบสุดทาง ภายใต้เงื่อนไขง่ายๆ ครอบครัวของเธอต้องปลอดภัย จากนั้นก็ฆ่าเท็ดดี้แมคโดนัลด์ซะ เหมือนเดิมนะครับ คือใครตามไม่ทัน ประเด็นหลักในตอนนี้คือความโหยหาอำนาจของน้าลูอี้ เธอได้ลิ้มลองรสชาติของชัยชนะแล้วเกิดติดใจ เกิดความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ น้าลูอี้เริ่มธุรกิจของตัวเองโดยการร่วมมือกับสกักลี่ ทำตัวเป็นคนกลาง ซื้อของจากแฟรงคินมาส่งต่อให้สกักลี่ในย่านแองเกิลวูด ทุกอย่างราบรื่น แต่จุดที่ทำให้น้าลูอี้ไม่พอใจ คือการที่ต้องคอยซื้อของจากแฟรงคิน เธอต้องการเป็นอิสระไม่อยากตกอยู่ภายใต้อำนาจหลาน การขยายธุรกิจของน้าลูอี้จะเป็นไปในทิศทางไหนเรื่องนี้ยังไม่แน่นอน ส่วนการกลับมาของซิซี่อันนี้ไม่ยาก เธอเชื่อว่าเท็ดดี้เป็นคนฆ่าอัลตัน และพอรู้ว่าเท็ดดี้กลับมาร่วมธุรกิจกับแฟรงคิน เธออยู่ไม่เฉยแน่ ซิซี่มีบทเรียนจากครั้งที่แล้ว เธอจะไม่พุ่งเป้าไปที่ ซี ไอ เอ แต่เลือกหมายหัวเท็ดดี้เพียงคนเดียว และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี